สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับศักดิ์ยอแบนครับโอ้สวัสดีครับอาจารย์แสงแก้วเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
วันนี้มาเจอกันที่
้
สวนไร่ที่ดิน
ที่ดินสวยๆ
นะที่ดินสวยๆงามๆ
ที่ดินสวย
ใครที่ยัง อยากต้องการที่ดินก็มาที่นี่นะครับมาติดต่อเรานะครับได้เสมอครับเนาะ ที่ดีสวยๆงามๆอันนี้เจ้าของที่นี่เนาะอาจารย์แสงแก้วก็เป็นเจ้าของไอ้ซักก็เป็นเจ้าของไอ้ซัก
ราคาเจ้าของนะครับ ครับผม <laughs> ไอสัตว์อะ <laughs>
ไอ้สัตว์เหรอ ก็พอดีบรรยากาศดีมากเลยวันนี้นะ
ใช่ครับลมเย็น
โอ้
ลม
ลมอากาศ
สบาย
เย็นขนาดไปพ่นยาพ่นยาบอกหูเดี๋ยวมันวันนี้มันลมเย็นไงพ่นยา
เย็นดี
เนี่ยก็ ไม่เป็นไรมาที่นี่ไม่มียา
ใช่
ใช่
ไม่มี สารเคมีมีแต่ธรรมชาติบริสุทธิ์
ใกล้แม่น้ำกวงด้วย
ติดน้ำกวงนะติด
โอ้สวยมากที่น้ำ
เอาน้ำ
แม่น้ำ
กวงเลย
กวงกันเนี่ย
กวงที่นี่ครับ
อ่าใช่น้ำกวง
อ๋ออาจารย์เสกแก้วรวยกี้คือพอได้
<laughs>
เดี๋ยวนะอยู่ฮั่นเนาะ
เออฮะตรงนี้ตารางวาละ20,000นะครับ
อ่า
อ๋อครับผมเราซ่อม
สนใจก็ทักมาได้นะครับตารางวานะไม่ใช่50ตารางวานะ
ตำระวัน
ตารางวาเดียวแค่20,000 บาทครับผม
สวยที่สุด
ครับสวยที่สุด
ตำระวาเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะแป๊บเดียว ให้ดูบรรยากาศด้วยเนาะ
บรรยากาศเนาะโอเคได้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 
ไม่ได้บอกเลยบรรยากาศแล้วก็
ได้หมดเลย
กลับไปที่ไม่
มีเริ่มมือนาหอคอรี มือเซโนเวมาเนมี เสยบานาเชทีบานาปวลาเยโด มือนาชากับมือลอ ว่าโจ ชาพีเล ลอกอเนนาเตเลเลเยตาเอซาโบ เอเซยเลอะคอที ยตาเชพานนภาย เตเสยเยดาโคยบาลอกเต ครั้งหนึ่งเธอทำให้เสียดายเพราะรัก เธอมากมายแม่พี่พอลอและเนโพ ตือแค่ แอนนาแอนนา แอนนาไม่อยากให้ใครเขาแย่งไป เนื้อปลาเนื้อเจอเนื้อแลสดายสา ทอโบเคเก ญานา บาชาบลือเลอ เมื่อเธอจะไปฉันไม่มีสิทธิ์ห้ามเธอไว้ ตาลอเซนูแต่แท้ที แต่แท้เลจอเอ ตาลีพี่จุ้ยโซโล่หน่อย แอนนาแอนนา แอนนาไม่อยากให้ใครเขาแย่งไป เนื้อป่าเนื้อเชียงเนื้อและเสดายสา มอโมแค่เธอ งานนา บาชาบเลือ เมื่อเธอจะไปฉันไม่มีสิทธิ์ห้ามเธอไว้ กาลอเซนูแต่แท้ที แต่แฮเลจอเอ ตาเล
เพลงนี้ความหมายยังไงครับ
ก็ความหมายก็อย่างที่บอกนะก็ครั้งหนึ่ง
แปลด้วยครับ
ก็เคยรักใครสักคนเหมือนกันนั่นแหละ
เออ รักใคร
ก็
บอกมาโดยตรง
หลายๆคนนะ
ครับ
<laughs> แต่
รักอาจารย์แสงแก้วเนาะ
คนเรามันต้องมีความรักใช่ไหม
ครับผม
ถ้าใครไม่มีความรักโอ้โหโลกใบนี้มันก็ไม่น่าอยู่เลยใช่ไหม
อยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่ครับ
ต้องมีความรักซึ่งกันและกัน
ก็
อืม
ต้องเข้าใจว่าบางทีอ่ะถึงแม้คนที่เรารักเราจะคบกันเป็นปี2ปี3ปี4ปี5ปีก็แล้วแต่แต่บางทีไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ของเราบางทีเราอยู่ด้วยกันเรา
ใช่ครับ
คุยกันไม่รู้เรื่องสุดท้ายมาก็ต่างต่างไปนะ
อ๋อ
แต่นี่ความหมายก็ประมาณนั้นแหละเนาะ
ผมไม่เคยเจอความ
โน
ก็
รักผมก็เลยไม่รู้อ่ะ <laughs> ความรักมาเป็น
อ๋อ
<laughs>
เช่นใด
ความรักบางทีมันก็หวานแล้วก็ผสมกับขมด้วยนะบางทีก็มีเปรี้ยวด้วยเพราะฉะนั้นเราเรื่องความรักมันละเอียดอ่อนเราก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะ
เออใช่ ใช่ อ๋อ มีขมด้วยเนาะ ครับ
เห็นด้วยเห็นด้วย
ความรักเหมือนสนามรบนะพี่จุ้ย
อ๋อ
ถ้าคุยกันเข้าใจกันก็ไปด้วยกันโอเค
อ๋อเหรอ
หวานชื่น
อืม
แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราคุยกันไม่รู้เรื่องก็ทางใครทางมันนั่นแหละ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของ
อันนี้ชีวิตจากเนาะ
ไม่ใช่หมายถึงโดยรวมไงโดยรวมเนาะ
<laughs> ครับผม สวัสดีอาจารย์แสง
สวัสดีครับ
แก้วด้วยเนาะ
<laughs>
วันนี้ลงมาเชียงใหม่ครับมาดูที่ดินเนาะ สวยๆงามๆเลย เขาจองหมดแล้วกะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับที่
จองแล้วครับ
จองแล้วกะ
นี่หมดแล้ว
ที่นี่มีหมดแล้ว
จอกิโลนะ โอ้ถ้าจอกิโลก็หลายล้านกิโล
เหลืออยู่อีก ที่อื่น เหลืออีกหลายๆที่
ครับผมอันนี้ที่
แต่มีที่อื่นเยอะแยะมีที่อื่นเยอะแยะ
นี่ที่อย่างเหรอบริเวณอย่างเหรอ
ตรงนี้อยู่ขวดสูง
กัวสูงครับ
อ๋อขวดสูงเนาะ
บ้าน สันต้นเปา
บ้านสันต้นเปา อำเภอแม่สายแม่สันทราย
อำเภอสันทราย
สันทรายจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอแม่สายกับมาเชียงรายแล้วนะ
ก็ตรงนี้ขายหมดแล้วแต่ถ้าใครสนใจจะซื้อก็มีให้อีกนิดๆหน่อยๆก็มา
ดู อ๋อ
ดู
ได้
ดูครับ
อยู่
ดูได้ครับ
ดูเนาะดูบริเวณเลยโอ
สวย้มากมีต้นไม้สวยๆด้วย
นี่จะจองกันหมดแล้วครับที่นี่ครับ ดูครับโอ้ หรือนะใคร พี่เอกเตะแล้วก็เซโอ
ง่ายเนาะตล้อดสวยนะครับ
น้ำไม่กวงด้วย
ติดแม่น้ำด้วยตรงนี้ติดแม่น้ำ
แม่น้ำด้วยใสสะอาดเลยแม่น้ำเนี่ยเมื่อกี้เราก็กินไป2 แก้วแล้ว ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
น้ำใสตรงนี้น้ำใส
<laughs> กูเล่นมาได้มาได้กิน
น้ำใสครับน้ำใส
น้ำห้วยไปกิน
ไหลตลอด
กินได้นะครับ
น้ำใสสะอาดสวยจริงๆนะครับพี่น้อง
เล่นเล่ กูลองเซ กูลองเซ กูลองเซเลที่ชมพูเส้นแดงแกเส้นแดงแกเส้นแดงแก เตเนากูวันแดงแก วันแดงแกวันแดงแกเตเนากูทรูเลเล เกเตนากู เล่นเล่ เดินเล่นเดินเดินเล่นเดินเดินเล่นเดินเล่นร้อนหนาว นอนเตงอานอนเตงอานอนเตงอาสะเตนาหูมีเสมเปมีเสมเป มีเสมเปโมดูอนาดูสนาดู ลูเลเลตูเลเลโซเลเล ลูเลเลลาตูเลเลโซเลเล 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 โซเลเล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  โซเลเลโซเลเลโซเลเล โซเลเลโซอเลเลซอเลเล ลมพัดเยอะเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้มีลมเยอะเลยครับผม
แรงมาก
เสียเตนา เสียเตนาขึ้นมาทีไรลมก็มา
ใช่ครับผม
ไม่อยากเล่นก็เป็นแบบนี้แหละเล่นทีไรก็ฝนมาฝนตก
<laughs>
ถ้าฝนไม่ตกก็แดด ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ใครต้องการที่ดีเนาะ อาจารย์แสงแก้วขอพูดสักหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่น้องสนใจที่ดินก็ติดต่อได้เลยครับจากพี่จุ๊ยก็ได้
ที่ดี ครับ ครับ
ศักดิ์ก็ได้แสงแก้วก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็จะได้ที่ดินสวยๆเชียงใหม่มีหลายที่นะครับ
อ๋อ
จะมีที่ สารพีก็มีครับ
อ๋อสารพีก็มีเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
หางดงก็มี
หางดงก็มีและ
ติดที่ท่องเที่ยวสวยๆเลยนะ
หนองบัวรู้ ใช่
เกิน
สันทรายมีหลายที่นะครับ
ครับผมสักครับ
ถ้าพี่น้องสนใจ
สวัสดีครับผมนะครับที่ดินสวยๆราคาเจ้าของสนใจติดต่อมาได้นะครับ 0892633834 นะครับ
โอเค
ทักมาได้เลยครับผม
ครับผม
เรามีที่ดินหลายที่หลายทางจับจองให้ท่านได้มาจับได้มาจองนะครับ
ครับ
ก็สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับผมขอบคุณครับครับ
ครับผมดูครับดูรอบๆอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ดูบรรยากาศ
เจ๊ครับ
ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่ง
เจ๊เจ๊คนสวยเจ๊เจ๊
ดูลมมาซื้อที่ดินนี่มีลมมีบรรยากาศดีมากเลย ไม่ต้องมูราคา ดูครับโอ้อันนี้เขาจองมาหมดแล้วต้องปลูกต้นไม้หมดแล้วครับ คนมันจองมีคนมาซื้อแล้วครับ มีหลายที่ครับ อ๋อมึงกับพัฒน์ซะเราตลอดเกลี้ยมอแต่ภาษีอ๋อ